ครับ ตอนนี้ได้เวลาทดสอบกำลัง ของเจ้า ห้าพันสอง อัพลูกสูบมาเป็น สี่สิบแปด นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ ผ่าไม้จริงดู จะแรงไหม ผมเอาบาร์ยี่สิบห้านะครับ มาใส่ ตัวนี้เป็นบาร์ยี่สิบห้า เป็นโซ่ผ่านะครับ ยี่สิบห้า โซ่ผ่า เดี๋ยวจะลองเอามาตัด ตัดดูนะครับ ผมตัดเล่นๆครับ ทดสอบกำลังเฉยๆ ผมจะเอามาผ่ากับไม้ตัวนี้นะครับ ที่เป็นท่อน ท่อนไม้เล็กๆ ไม่ได้ใช้งานครับ แค่เอามาตัดทดสอบกำลังเฉยๆ ครับผม เริ่มผ่ากันเลยนะครับ มาดูอีกมุมกันนะครับ